ล้มหลายคนด้วยครับตอนเช้าอ่ะก็รอกันอย่างนี้ถ้าเกิดเขาไม่มาปูพื้นเนี่ยตรงนี้อ่ะเป็นปีก็น่าจะไม่ทำเป็นปีอ่ะถ้าไม่มีใครรับผิดชอบอ่ะมันนานเกินเหตุนะครับ
เสียงยืนยันจากชาวบ้านถึงสภาพทางเท้าสุดชุ่ย บริเวณทางขึ้นลงสถานีรถไฟฟ้า MRT ลาดพร้าว ทางออกที่หนึ่ง ที่มองเผินๆอาจคิดว่าเป็นหลุมจากดาวอังคาร ทีมงานทำถึงพึ่งได้ไม่รอช้าลงพื้นที่ไปตรวจสอบทันที ภาพที่เห็นคือหนุ่มสาวชาวออฟฟิศต้องเดินไต่ขอบทางเท้ากันอย่างทุลักทุเล หากก้าวไม่ระวัง มีหวังได้สะดุดล้มไปนอนกองกับพื้นอย่างแน่นอน ชาวบ้านให้ข้อมูลว่าก่อนหน้านี้มีผู้รับเหมาเข้ามาขุดเจาะเพื่อนำสายสื่อสารลงใต้ดิน แต่เสร็จงานแล้วกลับเงียบหาย ไม่ปูพื้นทางเท้าให้กลับสู่สภาพเดิม ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้มานาน สองถึงสาม เดือน บางจุดชาวบ้านต้องช่วยกันเอาแผ่นกระเบื้องไปวางปิดทับไว้ เพราะเป็นหลุมค่อนข้างใหญ่ แจ้งกทมไปแล้วก็เงียบ
มันขรุขระมันไม่ราบเรียบค่ะ ก็รอให้ให้ทางกทม เข้ามาทำเพื่อที่จะประชาชนจะได้สัญจรสะดวก
ครับ
เพราะว่ามีโอกาสสะดุดล้มเยอะ
เขามาทำอะไรกันนะพี่ตรงเนี้ยล้อสายไฟเหรอ
น่าจะเป็นขุดท่อร้อยสายไฟอะครับ
พอขุดเสร็จปุ๊บก็ไม่มาทำให้
ก็ไม่มาทำไม่รู้ว่าเขารอใครมาทำให้ถ้ากทมนะเขาก็เห็นทุกวันนะกวดขยงขยะอย่างเงี้ย เทศทรงเศรษฐกิจเขาก็เดินผ่านมาเขาก็ดูก็เดินเขาก็
ปล่อย
ก็เดินไม่ใช่เดินผ่านไปเฉยพี่ก็รู้ทั้งรู้ว่ามันเป็นสถานที่บริการอะไรตรงนี้ คนก็เดินก็ลำบาก
คุณผู้ชมครับนอกจากชาวบ้านจะสัญจรกันอย่างยากลำบากแล้วเนี่ยอีกหนึ่งจุดที่น่าเป็นห่วงก็คือบริเวณนี้แหละครับคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าชาวบ้านเนี่ยต้องเอาแผ่นกระเบื้องเนี่ยมาปิดบังกันเองนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยดูครับเปิดออกมาเนี่ย อาจจะเดินตกหลุมตกบ่อกันตรงนี้ได้เลยนะครับ
ทีมงานทำถึงพึ่งได้ช่วยประสานเรื่องไปยังสำนักงานเขตจตุจักรเจ้าของพื้นที่เร่งคืนทางเท้าให้กับชาวบ้านเป็นการด่วน ทราบว่าจุดดังกล่าวกทมได้มอบหมายให้บริษัทสื่อสารและการไฟฟ้าในพื้นที่ดูแลรับผิดชอบโครงการนำสายไฟลงใต้ดิน เบื้องต้นผู้รับเหมาเข้ามาซ่อมแซมทางเท้าให้กับชาวบ้านเป็นการชั่วคราว และมีแผนที่จะเร่งคืนสภาพทางเท้าให้ได้ตามมาตรฐานของกทมภายในเดือนหน้าอีกครั้ง หลังจากนี้ชาวบ้านคงไม่ต้องเดินเสี่ยงตกหลุมตกบ่อขาพลิกกันอีกต่อไป และทีมงานทำถึงพึ่งได้พร้อมอยู่เคียงข้างคุณ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี.
เพื่อคุณ